ครับสวัสดีครับผมเพชรบัญชากอกิติทัศน์นะครับผม
ซ้อมอยู่ที่เชียงใหม่ค่ายอะไรรอบนี้
ครับผม หงทองมวยไทยครับ
คู่อ่าใครสนับสนุนค่ายเด็ก
อ่า
ลูกพี่ชื่ออะไร
กิติทัศน์ครับ
สนับสนุนเต็มที่นะ
ครับผม
วันนี้ร้อยร้อยเท่าไหร่ช่างอ่ะ ร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
ตอนเมื่อเช้าลงมาเกินเท่าไหร่
ปอนด์หนึ่งครับ
ตอนนี้วิ่งไปกี่นาทีแล้ว
อืมประมาณยี่สิบนาทีได้ครับ
ก็น่าจะเหลือน้อยเลยนะเราเป็นมวยประเภท
ครับ ฝีมือครับผม
คู่ต่อสู้เราเคยชกเขาไหม
ไม่เคยครับ
เห็นคลิปเขาไหม
เห็นครับ
เขาเป็นมวยยังไง
ก็มวยฝีมือครับ
คือฝีมือคล้ายๆกันแต่เราน่าจะได้ลอยกว่ามั้ง
ครับผม ใช่ครับได้ร้อย
อ่าเราเราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบแปดครับผม
ปล่อยๆครับ
ห้าสิบแปดครับ
ล่าสุดผลงานเป็นไง
อืมแพ้คะแนนครับผม
ที่ไหนที่
รังสิตครับ
รังสิตก่อนหน้านั้นไฟเป็นไง
อ่าชนะคะแนนครับ
แล้วก็อีกทีนึง
แพ้ครับ
เรากลับมาชกที่เมืองกรุงนี่ก็หลายไฟนะ
ครับผม
สักห้าไฟได้ไหม
หกเจ็ดไฟล์แล้วครับ
หกเจ็ดไฟแล้วฉะนั้นบรรยากาศในเวทีมวยไม่ว่าจะเป็นราชดำเนินรังสิตที่เราชินมาแล้วนะ
ครับผม
ร่างกายดีไหมวันนี้
ดีครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
เชียงใหม่ครับ
อ่ะฝากอู้เหนือเลยกัน
ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่าผมจะทำให้เต็มที่ครับผมผมครับ
โอเคโชคดีน้องชายครับผมโชคดีครับอ่ะนี่แนะนำตัวพี่หน่อยครับ
สวัสดีครับผม สิงห์เอกมัยบางมัดคลองตันหรือเมืองชัย
สิงห์เอกชัยหรือว่าเมืองชัยเนี่ยคนเดียวกันนะบางมัดคลองตันเราซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ครับผม ชัยนาทครับ
ที่ค่าย
กำนันหนึ่ง
กำนันหนึ่งวันนี้วันนี้พิกัดร้อยเท่าไหร่ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
เราแรกขึ้นรายการไว้ร้อยเท่าไหร่ คือเรารู้ว่าร้อยยี่สิบวิ
ครับ
ร้อยยี่สิบวันนี้เจอกับเพชรบัญชาเราเคยเจอเขาไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเจอเมื่อเช้าถ่ายรูปยัง
ถ่ายนะครับ
ใครสูงกว่า
เขาเขาลอยลอยกว่า
เขาลอยกว่าใช่ไหมเราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ห้าสิบแปด
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบแปดปีครับ
พื้นเพเราเป็นมวยยังไง
มวยฝีมือครับ
มวยฝีมือเพชรบัญชาเห็นเขาไหมเขาเป็นสไตล์ยังไง
ฝีมือครับ
ฝีมือเขามีอะไรบ้างเวลาชกไปแล้วที่มันทำให้เรา
หมัดแข้ง
หมัดแข้งของเรานี่ ซ้อมรอบนี้เสริมอะไรบ้างอะ
ก็ ในครับ
ไหนใช่ไหมเรี่ยวแรงไม่มีปัญหา
ครับ
พละกำลังเพียบต้องคุมไหมสัก สามสี่โลมีไหม
มี
ได้นะผลงานล่าสุดเป็นไงบ้างอะ
ครับ ชนะคะแนนรุ่งเรืองเล็กมา
ที่ไหนอะ
อตกครับ
อตกแล้วก่อนหน้านั้นสองไฟเป็นไงผลงาน
แล้วก็แพ้ยอดศิลปะที่อตก
อ่าแล้วอีกไฟหนึ่งอะ
ชนะชลัน
ชนะชนะสองแพ้หนึ่งนะ
ครับผม
เวทนี้โอเคไหมมันใหญ่ไปไหมหรือพอดีหรือว่ายังไง
โอเคครับพอดี
ไม่มีปัญหา
ครับผม
ร่างกงร่างกายปึ๊ก
ครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
นครสวรรค์ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์กันหน่อยครับวันนี้
ฝากชาวนครสวรรค์และชัยนาทช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากโชคดีน้องชาย